ภาพคู่มาแล้วจ้า ณเดชน์ญาญ่า กับทริปเที่ยวทะเลภูเก็ต นับวันความหวานยิ่งเพิ่มพูน สำหรับคู่ของพระเอกและนางเอกสุดฮอต ณเดชน์กับญาญ่า ล่าสุดสาวญาญ่าอุรัสยา ยกแก๊งเพื่อนสาวสมัยเรียน ไปเที่ยวทะเลภูเก็ต แฟนหนุ่มณเดชน์ก็ได้ตามไปสมทบ ร่วมกิจกรรม ทั้งเล่นน้ำทะเล ปาร์ตี้ได้แบบกลมกลืน แต่ที่ทำให้แฟนคลับ เอ็น วาย ต้องจิกหมอน เพราะขณะที่กลุ่มเพื่อนสาวถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานนั้น ดันมีภาพณเดชน์กับญาญ่ามุ้งมิ้งกันให้ฟินยิ่งกว่า แถมล่าสุดณเดชน์โพสต์รูปคู่ไอจีชนิดที่เห็นแล้วตาร้อนผ่าว หวานกันจนทะเลจืดไปเลย โอ้ยอิจฉาไม่ไหวแล้วจ้า หวยก็ไม่ถูก แล้วทำไมชีวิตยังต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกคะ คู่นี้น่ารักกันได้ตลอดเวลาเลยจริงๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ